สี่ทุ่มสามสิบสามก็ จะแวะจากตรงนี้สามสิบนาที สี่ทุ่มสามสิบสามของวัน ไอ้พุธที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่วงไม่มีนะ เออเช็คกันหน่อย ด้วยความเร็วสูง สี่ทุ่มสามสิบแปดก็ ก็ ถึงประมาณสี่ทุ่มสี่สิบแปด ใช่ปะ <laughs> อู้แบบมืด น้ำท่วม ความเร็วสูง พาไปหาหมอ